เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันหน่อยเรื่องของ การประชุมสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี เอ สมัยที่ห้านะครับซึ่งประชุมไปเนี่ยตั้งแต่วันที่สองเอ่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับที่เคนยาทีนี้ ประเด็นก็คือเรื่องการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการจัดการมลพิษจากขยะพลาสติกนะครับซึ่งแปลว่าประเทศไทยเราเนี่ยต้องไปมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวพูดคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินอาชีพในฝันและรุ่นรถออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกกันนะครับผ่านทางเพจของเล่าสู่กันฟังท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปร่วมสนุกด้วยการเข้าไปที่หน้าเพจนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาโดยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับสำหรับวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อโดยมีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเข้าร่วมในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยสินเชื่อ จี เอส บี Smooth Beats เนี่ยนะครับ จะเป็นสินเชื่อที่ธนาคารได้กำหนดอัตราดอกเบี้ย ต่ำสุดในช่วงปีที่หนึ่งถึงปีที่สองนะครับคือร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อเข้าร่วมงาน Money Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคือสินเชื่อ จี เอส บี Smooth Beats ซึ่งจะ มีอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งและปีที่สองอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า นะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อ จี เอส บี Smooth Beats นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อโปรโมชั่นพิเศษที่ธนาคารออมสินได้นำเข้าร่วมในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสอง นั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดจะอยู่ที่ปีที่หนึ่งและปีที่สองคำถามคืออยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจจะเป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพก็ได้เป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ได้ หรือเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะก็ได้นะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับเป็น effective rate ต่อปี ตลอดอายุสัญญานะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกินห้าปีนะครับปลอดชำระในช่วงหกเดือนแรกหรือว่าหกงวดแรก ผู้ที่สนใจครับสามารถลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้หรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมครับขอยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษในสามสายทางด้วยกันนะครับในระหว่างวันที่ ในวันที่สิบสามพฤษภาคมก็คือวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันพืชมงคลและอีกวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานะครับโดยจะงดการจัดเก็บค่าผ่านทางในสามเส้นทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานคร จำนวนสิบเก้าด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับทางพิเศษศรีรัชจำนวนสามสิบเอ็ดด่านเก็บค่าผ่านทางทางพิเศษอุดรรัตยาจำนวนสิบด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับซึ่ง นอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้ใช้ทางพิเศษยัง สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางสอบถามสภาพการจราจรและก็การขอความช่วยเหลือจากศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษหรือว่า Access Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าสี่สามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินไปให้บริการให้กับผู้ที่สนใจในงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ยี่สิบสองนะครับ มีบริการทั้งสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับมีสินเชื่อนวัตกรรม ดีมีเงินทุนสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตรหนุนธุรกิจ Smart Farmer แล้วก็เติมเงินทุนฉุกเฉินผ่านสินเชื่อธกสออนไลน์นะครับโดยใช้สลากค้ำประกันผ่านธกส A-Mobile นะครับส่วนผลิตภัณฑ์ด้านเงินฝากนั้นก็จะมีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคแล้วก็เงินฝาก A-Saving เงินฝากดิจิตอลเพื่อเป็นทางเลือกในการออมเงินในยุคดิจิตอลนะครับรวมไปถึงการให้คำปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์และการบริการพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ และก็ของที่ระลึกมากมายนะครับจากอาคาร Challenger สอง บริเวณอาคาร Challenger สองและสาม Impact เมืองทองธานีนะครับงาน Money Expo จะจัดไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องของ การบรรลุข้อตกลงการจัดการมลพิษจากขยะพลาสติกนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณจตุพรครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับจตุพรครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราได้คุยกันนะครับคุณจตุพรครับเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าหลังจากที่ประชุม
ฮะ ฮะ
เอ่อ UNEA เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจตุพรครับ
นี่เนี่ยฮะ คือคือคือประชุม UNEA เนี่ยผมก็ประชุมมาทุกสองปีนะครับก็เป็นการประชุมสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ
ครับ
UNEA ก็คือ United Nations Environment Assembly ซึ่งประชุมกันมาทีนี้เนื่องจากว่าเขาเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดการประชุมครั้งนี้นะครับ
ครับ
พอดี ห้าเจ็ดปุ๊บมันจะเข้าครั้งที่ห้าปีหกสี่มันติดโควิด ติดโควิดปุ๊บก็ก็ขยับมานิดนึงก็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 ปีที่ผ่านมาในต้นปีเนี่ย
อ๋อ
เราก็มีการแบ่งเป็นสองช่วงช่วงหนึ่งก็เรียกว่า
ฮะ
UNEA ห้าก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ก็พูดถึงเรื่อง งบประมาณในแผนที่ UNEP ที่จะดูแล สมาชิกซึ่งมีทั้งหมดทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศทั้งภาคประชาสังคมและอะไรเนี่ยก็ว่าไปแต่ทีนี้มันก็ขยับมานิดหนึ่งก็เป็น ห้าจุดสอง อันนี้แหละครับคือที่ที่ที่จะมาพูดกันเรื่องประเด็นเรื่องของ
อืม
สิ่งแวดล้อมที่มีความสำคัญในทางโลกจะเน้นเรื่องอะไรบ้างที่เรียนคุณพิพัฒน์และพี่น้องประชาชนว่ามันก็เป็นการประชุมเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ต่อมาจากขอบยี่สิบหกเนี่ย
ครับ
นะซึ่งซึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือขอบถือว่าเบอร์หนึ่ง แต่จากนี้มาก็อันนี้แหละซึ่งต่อเนื่องมานี่ก็มาคุยกันทีนี้ประเด็นที่คุณพิพัฒน์พูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะการจัดการมลพิษจากขยะพลาสติกก็เป็นหนึ่งในหัวข้อที่เขาคุยกันวันนั้น
อ๋อ อ๋อ
ที่เราคุยกันแล้วเราก็เราก็คุยคือเรียนอย่างนี้ว่าการจัดการเรื่องขยะ พลาสติกเนี่ยโดยเฉพาะขยะทะเลหรือ marine debris ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรียนเนี่ยเรียนให้ทราบว่า ประเทศไทยเราถือเป็นผู้ที่เริ่มนะในการยกระดับเรื่องของขยะทะเลเนี่ยก็มาอยู่ในหัวข้อประชุมของรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมอาเซียน
ฮะ ครับ
วันนี้ก็ทุกคนก็บรรลุข้อตกลงเออเรื่องนี้มีความสำคัญเพราะนั้นไอ้สองสามเรื่องที่คุยกันในการประชุม UNEA ห้าจุดสอง เนี่ยก็มีอยู่ สองสามเรื่องที่สำคัญคือหนึ่งก็คือคือเรื่องการจัดการมลพิษจาก พลาสติกนี่แหละซึ่งอันนี้ก็คือเห็นพ้องต้องกันแล้วมีแผนนะมี
ครับ
ความคืบหน้าจะต้องทำระหว่างประเทศแล้วก็มีต้องมีแผนต้องแล้วเสร็จภายในคศ
อืม
สองพันยี่สิบสี่ หกสี่
ฮะ
สองพันยี่สิบสี่ก็คือสองพันหกสิบเจ็ดอีกสองสามปีเนี่ยเพราะฉะนั้น
ฮะ
ก็เวลาก็จะประชุมอีกสองปีข้างหน้าไงก็ต้องไปคุยเรื่องนี้เอ้ยแผนแต่ละประเทศทำอะไรไปบ้างอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็เรื่องการจัดการเรื่องสารเคมีของเสียอันนี้ก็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 มีการคุยกันอันที่สามก็เรื่องของเรื่องของการความสูญเสียเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย
ครับ
นะฮะอันนี้คนนั้นไอ้สองสามเรื่องเนี่ยก็มาคุยกันตรงนี้นะฮะก็ก็หมายความว่าทุกประเทศก็ก็บรรลุข้อตกลงนี้เข้ามาก็กลายเป็น statement ที่มาคุยกันตรงนี้เข้ามาครับ
เออ
ครับครับครับ
ครับแล้ววิธีปฏิบัติจากนี้ต่อไปทำไงครับคุณจตุพรครับ
คือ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 วันนี้เราไอ้เรื่องขยะพลาสติกที่ที่ที่มีปัญหาเนี่ยเราก็ก็ขอให้ทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็น focal point ของประเทศไทย
ครับ
นะครับทีนี้ไอ้การจัดการขยะเนี่ยฮะ ตอนที่คุยกันเนี่ยมันก็มีหลายหลายหลายร่างไงนี่ภาพทุกประเทศก็จะเสนอเข้ามา
ฮะ
คุณพิพัฒน์นึกภาพไหม
นึกออกนึกออก
ประเทศประเทศนี้เสนอเนี่ยทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ย
ปัญหาไม่เหมือนกันปัญหาไม่เหมือนกันแต่ละประเทศ
อ่าอ่า เพราะว่าเราก็ดูว่าไอ้ช่องช่องอันไหนที่เป็นประโยชน์สูงสุดบางประเทศก็เน้นเฉพาะปลายทางเช่นลงทะเล
ครับ อ๋อ
บางประเทศก็เน้นการจัดเก็บแหละแต่ก็มีข้อตกลงที่สำคัญที่เราคุยกันเขาเรียกว่าเป็นข้อตกลงทางยุโรปอ่ะเขามีข้อตกลงร่วมกันระหว่างกลุ่มของลาวันด้าอะไรที่คุยกันนะทุกทุกคนเห็นพ้องกันว่าไอ้ข้อตกลงอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ
ครับ
ต้นทางกลางทางปลายทางอันนี้ชัดเจน
อืมอืม
เป็นร่างมติของลาวันดาและเปรูเขาเสนอแต่ว่าอันนี้ทุกประเทศก็เห็นพ้องกันเพราะฉะนั้น เขาก็เลยเอารวม เอาของมติที่ของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเน้นเรื่องทะเลใช่ไหม
ฮะ
ก็มารวมกันก็กลายเป็นเรื่องของขยะที่แก้ปัญหาเรื่องขยะพลาสติกก็คือพูดพูดเรื่องต้นทางกลางทางปลายทางซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเหมือนกัน
อ๋อ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นตั้งแต่เข้ามาเรื่องของขยะต้นทาง กลางทางปลายทางก็คือเรื่องต้นทางให้คนจัดเก็บคัดแยกนะระหว่างทางเนี่ยรถท้องถิ่นการจัดเก็บจนถึงปลายทางไปกบตรงไหนไปอยู่ตรงไหนลงทะเลหรือเปล่าเนี่ยเพราะนั้นเราก็รับตรงนี้มามาเป็นแนวทางแล้วก็อันเนี้ย
ครับ อืม
ก็ขอให้ทางกรมควบคุมที่เป็น focal point ในการที่ดูแลตรงนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ก็คิดว่าประเทศไทยเราก็ทำอยู่แล้วนะทำอยู่แล้วค่อยๆทำไปโดย
ครับ
step อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเมื่อเรารับข้อตกลงของ ของทางทางเอ่อทาง UNEA ห้าจุดสอง ที่ว่าคุยเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะดำเนินการในทางใดก็แล้วแต่มันก็ต้องมาเสริม
ครับ
นะเพื่อเกิด เรียกว่าทำให้มันมีเชิงปฏิบัติเชิงประจักษ์ให้ให้ให้ชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้ผมเรียนว่าประเทศไทยเราก็ได้เรื่อง
ครับ
บี ซี จี ก็คล้ายๆกันเอาไปใช้ซ้ำทำใหม่เลยต่างๆนะฮะแต่ท
อ๋อฮะ
ั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมันก็คือสิ่งที่ที่เราทำอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เราเป็นอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะฮะนั่นก็อยู่ในหมุดของแผนสสชแผนที่สิบสามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็มันก็เป็นการดำเนินการซึ่งซึ่งสอดรับกับสิ่งที่ประเทศไทยทำอยู่แล้วครับครับ
ครับเพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรเป็นพิเศษไหมคุณจตุพร
อาจจะต้องมีเพราะว่าเราต้องดูว่าจะทำ culture คนไทยเหมือนกัน ใช่ไหมฮะว่าเราต้องดูดูประเด็นนี้เหมือนกันสมมติเราถามว่าเอ๊ะเราต้องสอนเด็กต้องคัดแยกอะไรแต่แต่บางทีเราต้อง เราก็เราก็เป็นห่วงนะเพราะว่าหนึ่ง culture ของการอาหารบ้านบ้านบ้านเรามันมันต่างกันที่
ไม่เหมือนที่ <laughs> ใช่
เออมันมันไม่มีน้ำมีแกงมีโอ้
คนอื่นเขากินกันแห้งๆนะฮะ
การคัดแยกเนี่ย เออ
ง่ายๆอืม
อันนี้อันนี้ต้องยอมรับจริงแล้วแล้วสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยคุณศรีพัฒน์ไอ้
ครับ
food delivery เนี่ยไอ้ไอ้ Grab เนี่ยไอ้ทุกอย่างที่มันเยอะมากอันนี้ต้องเข้าใจ
โอ้โห ใช่
อันนี้นี่ต้องยอมรับเลยวันนี้เราต้องต้องต้องยอมบ้างผ่อนบ้างนะฮะจะไปบอกให้ต้องอย่างนี้มันมันมันก็ไม่ไหวเพราะพี่น้องประชาชนลำบากครับเพราะนั้นอันนี้ต้องดูเพราะนั้นหลังจากเอ่อโควิดที่คิดว่าที่จะเราจะคลี่คลายเนี่ยนะฮะตัวเลขขยะนี่น้อยแต่พลาสติกเพิ่มขึ้นเพราะเราต้องเห็นไอ้
ฮะ มันไม่ได้อืม ครับ
single use เยอะนะฮะเพราะนั้นแผนที่ลดแบบของประเทศไทยเราที่ทำมาเนี่ยซึ่งเราก็ทำมาอยู่แล้วการจัดการพลาสติกตั้งหกหนึ่งถึงเจ็ดสามเนี่ยเราทำถึงสิบปีทำอยู่แล้วนะการลดไอ้ไอ้อะไรต่างๆที่เข้าไปส่วนผสมอะไรต่างๆเราทำอยู่แล้วนะเพราะนั้น
ครับ ครับ
ผมคิดว่าอันนี้มันก็ก็จะสอดรับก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 ับประเทศไทยแต่ว่าต้องดูบริบทนะต้องดูบริบทเหมือนกัน
ฮะฮะฮะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับครับครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องดูกันต่อไปแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราปฏิบัติมาถือว่าเป็นแนวทางของเรานี่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับคุณจตุพรฮะ
ก็ก็ก็เราทำอยู่แล้วไม่ว่าหนึ่งเป้าหมายในการลดขยะเช่นการลดเรื่องของเอ่อเอ่อ
ครับ
เจ็ดชนิดอะที่เราจะเป็นเช่นพลาสติกหุ้มไอ้ไอ้ไอ้แคปซูลเนี่ยสมัยผมเนี่ยคือที่ดีเลิกเลยนะ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
ไอ้ส่วนผสมออกโซ่เนี่ยไมโครบีดเนี่ยพลาสติกหูหิ้วขนาดความหนาสมองไม่ควรเราก็ลดกล่องโฟมอาหารแก้วน้ำพลาสติกอันเนี้ยหลอดพลาสติกเนี่ยอันเนี้ยมันจะอยู่
จำได้จำได้จำได้อืม ครับ
มันก็จะได้รับความเห็นชอบจากมติครมปีหกห้าเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะต้องหายไปนะมันก็จะสอดรับกันนะฮะ
กับ อ๋อครับ
อะไรต่างๆนะ การนำขยะพลาสติกเป้าหมายกลับมาใช้ประโยชน์ร้อยละร้อยภายในปีเจ็ดสิบอันนี้คือสิ่งที่ทำ
ฮะ
นะแล้วก็กรมควบคุมมลพิษเนี่ยปีหกห้าเนี่ยก็จะนำร่องลดขยะในหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศโดยกำหนดเป้าหมายว่าเช่นขยะมูลฝอยที่ที่ส่งมาจะต้องลดลงอย่างน้อยร้อยละสามสิบ
กับ
จำนวนถุงหูหิ้วแบบแบบบางลดลงร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่หมายถึงภายในปีเจ็ดสิบนะจำนวนแก้วพลาสติกใช้เดียวหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการใช้โฟมบรรจุอาหารในหน่วยงาน
กับ กับ
แล้วก็กระทรวงทรัพย์โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านวรวุฒิก็กำชับในอุทยานต่างๆเห็นไหมประกาศออกราชกิจจาเลยห้ามเอาพวกนี้เข้าในอุทยานเลย
อ่าอ่าใช่ กับ
นะมันก็จะช่วยทำให้คนที่ที่ที่เข้าใจที่จะเห็นภาพเรามีทั้งไอ้ส่งเสริมสร้างจิตสำนึก volunteer แล้วก็ต้องมีมาตรการทางกฎหมายด้วยนั่นก็คือสิ่งที่ดำเนินการซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วเห็นมีข่าวเกิดแต่ช่วงว่าอาจจะเบาไปนิดนึงนะคุณวิรัตเนื่องจากว่าช่วงโควิดเนี่ย
อืม ทำไมฮะ <laughs> อ๋ออ๋อ
มันเราก็เข้าใจไงใช่ไหมเราเข้าใจ
แหมอันนั้นมันเข้าใจได้นะคุณจตุพร
เข้าใจได้แต่ว่าสักพักนึงเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาดำเนินการตรงนี้ครับครับครับ
เดี๋ยวกลับมาอืมซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยเนื่องจากมันมันจะเปลี่ยนอะไรกระทันหันมันก็ลำบากใช่ไหมฮะแต่ว่า
จะลำบากที่ต้องเข้าใจแต่ว่าคนก็
นั่นสิ
aware นะแต่แต่ผมผมเรียนคุณว่าคนก็ให้ความสนใจแม้แต่
ครับครับ
ตอนที่ช่วงที่มีโควิดแรงๆเราก็เชิญบริษัทที่เป็นเอ่อไรเดอร์ทั้งหมดอะนะที่มาคุยกันนะว่าบรรจุเป็นยังไงอะไรแล้วเก็บยังไงช่วยเขายังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่าครับ ครับ ครับ
แล้วเอาขยะนี่ไปทำเรื่องการเป็นขยะเปลี่ยนเป็นบุญเลยเนี่ยเรื่องมันมันก็ทำได้
เขาก็โอเคนะเออ
นะเพียงแต่ว่าโอเคละมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เราก็เข้าใจได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้ไอ้เรื่องที่เราไปทำไอ้
นะ
ร่วม commitment กับทางทางทาง UNEA เนี่ย
ครับ
ทางทางสหประชาชาติเนี่ยซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยเราก็มีความก้าวหน้านะในอาเซียนถือว่าถือว่าก้าวหน้าพอสมควรการดำเนินการครับ
อืม ครับ ทีนี้ในในระดับโลกเนี่ยคุณจตุพรผมขอเป็นความรู้นิดหนึ่งว่าปัญหาและอุปสรรคของอาจจะเป็นบางประเทศนะฮะที่ว่าเขามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการกำจัดขยะเหล่านี้เนี่ยปัญหาและอุปสรรคหลักๆของเขานี่คืออะไรบ้างคุณจตุพรนะ
คือคืออย่างนี้เราต้องยอมรับว่าวันนี้ วันนี้ประเทศไทยเรากำลังเข้าเข้าสู่ ที่ว่าการ ไม่ให้เอาขยะเนี่ยมาทิ้งในประเทศ
ครับ
ที่กำลังพัฒนานึกภาพนะฮะ
นึกออกฮะนึกออก
มันจะมีรถขยะที่ขนมาเรารณรงค์หนึ่งถุงเนี่ยแทบตายแต่ขนมาทีสามสี่แสนตันอันนี้โดนโดนบล็อกละ
อ่าครับ
ทุกอย่างจะต้องบล็อกการนำเข้าจะต้องมีมาตรฐานมีโควต้ามีอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็แล้วก็ เราก็จะใช้ขยะเนี่ยในพลาสติกเนี่ยในประเทศเนี่ยเอามากลับมาใช้ใหม่พูดว่ารีไซเคิลในประเทศ
ครับ ครับ
ไอ้นำเข้าเลยไม่มีเพราะฉะนั้นทุกประเทศเนี่ย ก็จะใช้ไอ้ไอ้ไอ้มาตรฐานเนี่ยทั้งหมดทุกคนก็จะต้องไปดูในประเทศตัวเองเมื่อก่อนนี่อ่าประเทศบอกโอ้ยไม่ต้องห่วงประเทศผมดีเพราะอะไรส่งออกหมดส่งไปขายส่งไปต่างประเทศนะแล้วก็ส่งแล้วก็จ้างเขาไปเก็บด้วยจ้างเขาเก็บด้วยเพราะอะไร เขาก็มาทิ้งประเทศเราไง
อ๋อ
แต่วันนี้ทุกประเทศเนี่ยเข้าสู่กระบวนการนี้หมดเอาไม่ได้ละทุกคนก็ต้องจัดการจัดการภายในประเทศตัวเองท
ไม่ได้แล้ว อืม กับี
นี้ประเด็นมันก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีพลาสติกเนี่ยนะมันมีปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะกลับมาใช้สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทดแทน
กับ
ลดไปนะนี่ผมผมว่าทุกประเทศก็ก็ก็ aware ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้
อืม
ทุกประเทศต้องร่วมกันเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันค้างค้างอยู่ของเดิมไง
ฮะ
ที่มันทิ้งอยู่ในทะเลเมื่อก่อนนะฮะก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกลายเป็นไมโครพลาสติกซึ่งอันนี้เรากลัวเหมือนกันอันนี้ก็ที่มันละลายมันเกิดย่อยสลายไปอยู่ในสัตว์เกิดกินแล้วมันมันแทบจะได้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอันนี้เราก็เป็นห่วงเหมือนกันนักศึกษาก็บอกกลัวว่าอนาคตเนี่ยมันอยู่ในทะเลแล้วคนไปสัตว์เกิดไปกินแล้วกินเป็นห่วงโซ่เลยก็มีปัญหาเพราะนั้น
อ๋อ กับ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตแล้วแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าทุกประเทศก็พยายามที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาประชาคมที่คุณมองทั้งโลกเลยไง
กับ
นะจะมาพูดเป็น มันปากปากเปล่าที่ไม่ได้ละคุณธีรพัฒน์เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะว่า มันกระทบหมดอ่ะมันกระทบหมดอ่ะแล้วเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถามว่ามันกระทบไหมมันกระทบหมดทุกทุกทุกมิติว่าสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นหนึ่งที่ทุกคนก็จะพูดเรื่องนี้กันอย่างอย่างมากครับเพราะฉะนั้นต้องต้องขอความร่วมมือทุกคนต้องช่วยกันนะนะเป็นคนใดคนหนึ่งไม่ได้ครับครับ
ฮะฮะ อืม ครับต้องช่วยกัน อ่าครับเพราะฉะนั้นวาระของประเทศไทยจากนี้ไปนี่จะเดินหน้ายังไงต่อครับคุณจตุพรนะ
เอ่อ ก็ก็เราเรามีแผนอยู่แล้วแผนนะเพราะนั้นไอ้ที่เขาประชุมกันเนี่ยที่เขากำหนดท่าทีต้นทางกลางทางปลายทางเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยดำเนินการอย่างค่อนข้างที่เข้มงวด
ครับ
อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า หลังจากนี้หลังจากการคลี่คลายสถานการณ์เรื่องโควิดนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะฮะการจัดการเราเราก็ต้องเราก็ต้องอาศัยที่ผ่านมาในซึ่งสองสามปีที่เราพยายามที่ดูตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดบวกกับสิ่งที่เรากำลังเปิดประเทศเนี่ยกับสิ่งที่ประเทศไทยเรากำลังจะดำเนินการต่อไปนะผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเรียนว่า
อ๋อ
ต้องขอความร่วมมือจากทุกทุกภาคส่วนต้องช่วยกันไม่ใช่ว่าเรื่องของกระทรวงเนี่ยไม่ใช่ทุกคนต้องช่วยกันนะฮะเพราะนั้นเพราะนั้นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่ถึงปีเจ็ดสิบจนถึงปีเจ็ดสิบสามเรื่องการลดและภาษีเนี่ยซึ่งมติครม.รองรับหมดเนี่ยมันก็หน่วยงานก็ต้องไป
ครับ ครับ
implement ในการจัดการ
อืม
ให้ชัดเจนนะนี่ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยพอพอพอที่จะมี เป็นไปตามมาตรฐานที่ทางต่างประเทศเขากำหนดไว้ไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับได้ครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องช่วยกันต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณจตุพรครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
กับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ภาพรวมของ การจัดการขยะ พลาสติกนะครับเราคงจะคุ้นเคยกันแล้วเพียงแต่ว่าช่วงสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของ โควิด สิบเก้า ระบาดเลยกลับมาเป็นความจำเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ณวันนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาคุ้นเคยกันอีกแล้วนะฮะเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับ วันนี้เราถามท่านผู้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงาน Money Expo สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ใครสนใจก็ไป ร่วมงานกันได้นะครับซึ่งภายในงานเนี่ยธนาคารออมสินได้ นำเอาแนวคิดสร้างอนาคตสร้างธุรกิจสร้างสังคมไปเข้าร่วมในงาน Money Expo ครั้งนี้ด้วยนะครับพร้อมๆกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้ง ผลิตภัณฑ์ด้านเงินฝากแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อนะครับซึ่ง มีอยู่หลากหลายชนิดทีเดียวให้ท่านผู้ฟังที่สนใจเนี่ยได้เลือกใช้บริการกันนะครับแต่ว่าในส่วนของสินเชื่อเนี่ยจะมีสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งคือสินเชื่อ จี เอส บี Smooth Beach ซึ่งจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคืออัตราดอกเบี้ย ในช่วงปีที่หนึ่งถึงปีที่สองเนี่ยจะอยู่เพียงเอ่อจะอยู่เป็นเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดนะครับส่วนคำถามเนี่ยครับที่เราจะถามก็คือจะถามท่านผู้ฟังว่าที่บอกว่าต่ำสุดเนี่ยคือร้อยละเท่าไหร่ต่อปีนะครับในช่วงปีที่หนึ่งถึงปีที่สอง คำตอบคือร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีครับเดี๋ยวกลายเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้านะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ